ครับวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการนะครับผมปลดล็อคหน้าจอนะครับพร้อมกับใส่ตัว ยู เอส บี port อันนี้เอาไว้ชาร์จแบตนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเอ่อ Quick Charge นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับผมนะครับส่วนสวิตช์นะครับก็จะเป็นใช้แบบนี้นะครับ สวิตช์จะใช้เป็นธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าสวิตช์ใครจะใช้แบบมีไฟแบบนี้ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อไฟเลี้ยงตรงนี้เข้าไปมันก็จะมีไฟสว่างขึ้นมาตรงนี้ครับแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ อันนี้คือส่วนในส่วนของสาย y-socket อันนี้หาซื้อตามร้านประดับยนต์ทั่วไปได้นะครับผมก็มีตั้งแต่เอ่อสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แล้วแต่ร้านนะครับผมก็ลองเลือกกันดูว่าชอบแบบไหนนะครับ อ่านะครับสายตัวนี้นะครับเขาจะมี เอ่ออันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นสายสองเส้นนี้นะครับ เขาจะตัดไว้นะครับคือเขาจะตัดไว้เลยนะครับแต่อันเนี้ยสายสีเหลืองอันนี้คือป๊าป๊ามาต่อเองนะครับผมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับหน้าที่ของเอ่อตัวสายปลดล็อกอันเนี้ยมันทำหน้าที่ยังไงนะครับเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้ครับไอ้ตัวเนี้ยเราก็ตัดสาย speed นะครับในพอร์ตที่ครับพอร์ตที่นะครับช่องที่สาม หันปลั๊กอย่างนี้นะหันปลั๊ก มุมแบบนี้เข้าหาตัวนะครับแล้วก็หันหลัง pin นะครับ pin ที่สามนับจากนับจากขวามือนะครับแล้วก็ตัดเลยนะครับแล้วก็ต่อเป็นสวิตช์แทนนะครับผมเอาสองสองเส้นเนี้ยไปต่อกับสวิตช์เปิดปิดแค่นั้นเองเพื่อจะตัดสัญญาณ speed ของ front ออกพูดง่ายก็คือว่าเราจะไปหลอก front ว่าเราจอดรถอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ทีเนี้ยที่เราต้องใช้สายแบบเนี้ยเพราะว่าเนื่องจากหนึ่งเลยคือรถใหม่ๆเนี่ยมันจะมีประกันถูกไหมถูกไหมครับทีเนี้ยถ้าเกิดเรามีการไปตัดสายเขาเนี่ยทางศูนย์เขาก็จะไม่รับประกันตรงนั้นจะหมด warranty ไปนะครับก็เลยก็เลยมีสายประเภทนี้เกิดขึ้นมาเยอะมากมีแทบทุกรุ่นแต่หลักการก็จะคล้ายๆกันนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของไฟที่ ป๊าป๊าไปเลี้ยงตัวสวิตช์นะครับผมนะครับจะใช้เป็น จะดึงมาจากที่จุดบุหรี่ข้างๆครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ยอันนี้อันนี้คือผมซื้อมาต่างหากนะจะเป็นตัวที่ เป็น y socket ออกมาจากสายตัวจุดบุหรี่ครับคือจุดบุหรี่มันจะเป็นปลั๊กแบบนี้ครับแล้วก็เอาสายเดิมเนี่ย นะครับไปเสียบ กับตัวจุดบุหรี่นะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ย ไปต่อกับสายที่เข้าตัวจุดบุหรี่เก่านะครับเสียบเข้าไปเลยแล้วมันจะแยกสายออกมานะครับแล้ว แล้วนี้เราก็มาแยกบวกลบเอาไปใช้ต่อพวกเอ่อ tuner เอาไป tuner หรือว่าจะเป็น กล่อง Mirror Link อะไรเงี้ยก็ไปเอาไฟไปเลี้ยงได้นะครับแต่อันนี้คือ ทางผมเนี่ยเอามาเลี้ยงตัวสวิตช์นะครับผมก็คือเป็นสวิตช์อย่างนี้นะครับ นะครับสวิตช์นะครับสวิตช์ก็จะมีไฟสี่เส้นเนี้ยมันจะมีไปเลี้ยง สวิตช์ก็คือเป็น เอ วี in กับ เอ่อ Navi ดี วี ดี นะครับก็คือไปเลี้ยงให้มันไฟมันขึ้นตรงนี้นะแค่นั้นเองนะครับผมนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ใช้แค่สวิตช์อย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่ต่อไฟไม่ขึ้นก็ก็คือกดตรงนี้มันก็จะเป็นสวิตช์แค่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ ไฟเลี้ยงนะครับ ที่เราจะเอาไปเลี้ยงตัวตัวสวิตช์ตัวนี้ เนื่องจากป๊าป๊าใช้สวิตช์แบบที่มันมีไฟขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะใช้ ในในสายถ้าจะใช้แบบสาย y socket จากที่จุดบุหรี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอามาใช้กับสวิตช์ไฟหนึ่งอัน แล้วก็เอาไปเลี้ยงที่ชาร์จ Quick Charge อันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะเข้าขั้วนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปในปลั๊กอันนี้ เวลาเวลาเราใช้แล้วก็ถอดนะครับ มันก็จะง่ายนะครับผมนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากใช้ปลั๊กนี้ก็ได้ครับ ก็ใช้ ปอกสายไฟแล้วก็พัน แล้วก็แต่ต้องพันเทป แล้วก็ถ้า ไม่พันเทปก็พันแล้วก็บัดกรีแล้วก็ใส่ท่อหดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับนะครับ แต่ทีนี้คือตรงเนี้ย ในกรณีเดียวกันที่เราต่อครับเนี่ยครับมันจะมีทั้งหมดสี่เส้นเนาะมันจะมีดำเหลืองเอ่อฟ้าเขียวนะครับ ก็เอาเหลืองกับฟ้ามาจับคู่กันนะครับ ก็คือต่อไฟบวกนะครับผมแล้วก็เอาลบลงต่อกราวนะครับ ไฟเส้นสีเขียวเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ถ้าเรากดอย่างเงี้ยในกรณีเป็น เอ วี in เนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาไปต่อกล่อง tuner ได้นะครับ ก็ดูทีวีได้พอเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะทีวีมันก็ติด แล้วเราก็เปิดเอ่อ input ที่ front เราให้เป็นในส่วนของ เอ วี นะครับ ภาพมันก็จะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครใช้ tuner แต่ว่าอันนี้ป๊าป๊าไม่ได้ต่อนะ tuner ป๊าแค่เอาไฟมาให้มันขึ้นตรงนี้เฉยๆ ให้มันสวยๆครับ ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ที่ใช้ทั้งหมดมีแค่นี้ ในคลิปนี้ที่เราจะทำก็คือเราจะต่อ Mirror Link นะครับ กับตัว เอ่อ Quick Charge สามจุดศูนย์ อันนี้นะครับผมในรถของ Toyota Revo นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รถนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อนะครับผม คอนโซลนะครับ เพื่อที่เราจะไปใส่ตัวเจ้า เอ่อสายปลดล็อก นะครับผมชุดนี้นะครับ นะครับ สายปลดล็อกหน้าจอนี้นะนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี้ยจะ ใส่ ตัวสวิตช์นะครับ ตัวที่ให้ดูไปตอนแรกว่าเป็นตัวนี้จะมีไฟด้วยนะครับผมสองเส้นนี้จะเป็นสวิตช์เนาะแล้วก็จะเราจะใช้ไฟเลี้ยงจาก y socket จากที่จุดบุหรี่ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะพ่วงจากที่จุดบุหรี่ตัวนี้นะครับ นะครับ ดึงไฟเลี้ยงมาใช้กับตัวสวิตช์อันนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเลี้ยงกับตัวเอ่อสายพอร์ต ยู เอส บี นะครับผม นะครับพอร์ต ยู เอส บี อันนี้นะครับ ตัวนี้ที่ป๊าป๊าซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สามจุดศูนย์ เนาะ นะครับ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เนี่ยชุดเนี้ย นะครับ ส่วนตัวนี้ป๊าป๊าซื้อมาประมาณ หกเจ็ดร้อย ประมาณเนี้ยนะครับ มีมีหลายร้านก็เลือกกันดูแต่วิธีการติดตั้งก็จะแบบแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับผม ครับ เดี๋ยววิธีการรื้อนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องถอดน็อตสองตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมจะมีน็อตข้างบนเป็นพลาสติกเป็นพุกนะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนตัวนี้ออกมานะครับ พอเลื่อนเสร็จนะครับ เราก็ถอดชิ้นแผง คิ้วอันนี้ออกนะครับ ชิ้นยาวนะครับ แล้วก็ถอดเก๊ะตัวนี้นะครับ ถอดเก๊ะเสร็จนะครับ แล้วก็มาถอดตัวแผงแอร์อันนี้ออกนะครับ แค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ทำการต่อ y socket ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะพอดีวันนี้อยู่คนเดียวนะครับ ผมไม่มีคนช่วยจับเนาะนะครับ ครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็มีนะครับ มีไขควงนะครับแฉกหนึ่งอัน แล้วก็แล้วก็ที่งัดนะครับ ผมเนี่ยครับเป็นพลาสติกเอาไว้งัดคอนโซลนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ผมใครจะมีแบบไหนก็ได้นะครับ ผมใช้ได้หมดแล้วแต่ความถนัดนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับเครื่องมือเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับครับตอนนี้เราก็ถอดชิ้นส่วนออกมาหมดแล้วนะครับผมนะครับเอ่อบอกทริคเล็กๆน้อยๆนิดนึงคือเกะข้างบนเนี่ยครับชิ้นเนี้ยนะครับ เวลาถอดอ่ะก็คือ ก็คือดึงมาตรงๆ ดึงมาเลยงัดมาตรงๆนะครับ ไม่ต้องงัดขึ้นนะลงนะตรงๆเลยนะครับ คิ้วตรงนี้ก็เหมือนกันดึงมาตรงๆค่อยๆเลาะครับมันจะมีตะเข็บเนี่ยเลาะนะครับ ทีละอันเลยนะครับ แล้วก็พอเลาะเลาะเสร็จแล้วก็มาดึงข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะถอดแผงของตัวแอร์ออกมาแล้วนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่พอร์ตตรงนี้นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ก็เลือกเอาก็ได้ครับ ว่าชอบช่องไหนก็ก็ก็ปลดออกมานะครับ แล้วส่วนสายของที่เราจะเอาไฟเลี้ยงมาใช้จะใช้ของเอ่อฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวจุดบุหรี่อันนี้นะครับ ครับ ก็เราก็แค่ปลดข้างหลังนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ข้างหลังนะครับปลดออกมาแล้วเป็นปลั๊กดำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสาย y socket ของเรามาต่อเข้าไปนะครับ ผมแต่เดี๋ยวป๊าป๊าจะถอดวิทยุก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่นะครับสี่ตัวนะครับสองนะครับ แล้วก็สามตัวนะครับสี่ตัวอันนี้นะครับสี่ตัวนะ เดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับ ผมเพื่อจะใส่สาย y socket เข้าไปนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับเออลืมบอกนิดนึงว่าไอตัวน็อตสี่ตัวเนี้ย เราจะใช้เป็นไขควงแฉกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นบล็อกเบอร์สิบก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่ใครจะชอบหรือว่าถนัดนะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับผมครับเอ่ออยากจะบอกที่อีกอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเวลาที่เราไขน็อตเนี่ยน็อตอันนี้ออกมานะครับ ทั้งหมดมันจะมีสี่ตัวใช่ไหมฮะตอนนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นคือถ้าคนที่ไม่ค่อยชำนาญอ่ะ เวลาเราที่เราไขน็อตหลุดแล้วมันจะหล่นใช่ไหมฮะ อันนี้คือเทคนิคเล็กน้อยๆที่ผมอยากจะนำเสนอคือเอาแม่เหล็กนะครับ ดูดไว้ที่ปลายกับไขควงอันนี้เลยนะครับ เวลาที่เราไขมันก็จะดูดนะครับ ดูดดูดน็อตขึ้นมาทำให้น็อตมันไม่ร่วงลงไปนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ผมใช้อยู่นะครับ ก็โอเคดีนะครับ เอาแม่เหล็กนะครับ เนี่ยเอาแม่เหล็กมาดูดนะครับน็อตขึ้นมาเลยนะครับ ผมแล้วก็โอเค เรียบร้อยขั้นต่อมาเราก็จะถอดวิทยุออกมานะครับ ผม ครับแล้วก็ดึงเลยนะครับดึงออกมาเลย จะมีกิ๊บสี่ตัวนะครับจะค่อยๆดึงออกมา โอเคคราวนี้ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลด ปลดปลั๊กของเอ่อ ตัวตัวไฟตัวนี้ออกนะครับ ไฟแแบบ โอเคนะครับปลดแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ปลดวิทยุออกมาแล้วนะครับเราก็จะทำการต่อสายนะครับผม y socket เส้นนี้นะครับเข้าเข้าไปแทนอ่าเข้าไปเพิ่มนะครับไม่ได้เข้าไปแทนเพราะเราจะไม่ตัดสายของตัวเดิมเลยนะครับผมนะครับก็เอาสายเนี้ยเข้าไปใส่แทนได้เลยนะครับผมนะครับ ก็ให้เราปลดสายเส้นนี้นะครับออกนะครับ เส้นนี้อึ๊บปลดออกมาเลยนะครับเส้นเส้นนี้นะครับ พอดีว่าไม่มีคนช่วยจับนะมันก็จะทุลักทุเลนิดนึง โอเคนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปกับ ปลั๊กปลั๊ก y socket ที่เราซื้อมานะครับ โอเคแล้วก็ เราก็เสียบสายนะเข้าไปที่หัวท้ายปลั๊กอันนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เอาด้านอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ใส่เข้าไปหลังปลั๊ก วิทยุเหมือนเดิมนะครับ คือเราอันนี้คือเราไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยเนาะใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับอันนี้ก็คือเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาสวิตช์อันนี้ไปต่อกับสวิตช์ที่เรา ที่เราซื้อมานะครับผมแต่อันนี้คือถ้าใครที่ไม่ได้ต่อ ปลั๊กแบบนี้ก็ก็ใช้พันเกลียวแล้วก็พันเทปได้นะครับผมแต่อันนี้ผมใช้เข้าขั้วเอามันก็จะสะดวกเสียบเสียบเสียบอย่างเดียวเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราเสียบสายข้างหลังแล้วแล้วก็ พับสายแล้วก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เสียบสวิตช์ของตัว ไฟแอร์แบ็กอันนี้นะครับไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่แอร์แบ็กนะเป็นเซ็นเซอร์เฉยๆครับเป็นเหมือนกับตัวบอก มันจะมีไฟแอร์แบ็กขึ้นด้านคนคนนั่งอันนี้ครับแล้วก็ อันนี้คือสายที่ สายสวิตช์ที่เราที่เราที่เราทำไว้ตอนแรกแล้วเราก็ย้อยลงมาข้างล่างอันนี้ครับ นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะต่อนะครับ เข้าไปที่สวิตช์ของเราอันนี้นะครับแต่ว่าเราต้องติดตั้งสวิตช์เนี้ยเข้าไปก่อนเราก็เลือกช่องเอาครับว่าอยากได้ช่องไหนแต่ว่าป๊าป๊าจะใส่ช่องนี้เนาะ นะครับช่องแรกสุดเลยอันนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยว ยู เอส บี port จะมาใส่ตรงนี้อันนึงนะครับเพราะเดี๋ยว เพราะเดี๋ยวจะใส่เพิ่มตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เป็น ยู เอส บี ตรงนี้นะครับผมก็คือเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เพิ่มมาช่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์กด เราจะเอาไว้ริมนี้เพราะว่ามันสะดวกต่อคนขับเวลาใช้งานนะครับก็เดี๋ยวผมจะต่อเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็เสียบตัวพอร์ตที่เราต้องการต่อพ่วงเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ด้านนี้เพิ่มมาหนึ่งช่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปช้าๆ เผื่อว่า เอ่อ พี่ๆท่านใดที่ไม่เคยถอดเลยเนี่ย มันก็จะได้เหมือนเก็บรายละเอียดไปในตัวนะครับ ก็ก็อันนี้ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ เอาไว้กดปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกหน้าจอ สายเนี่ยมันจะมาออกข้างหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือสายที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพันเก็บนะ เนี่ยนะครับ สายพวกเนี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการต่อ y socket เข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ประกอบกลับคืนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับ ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิด เปิดสวิตช์ดูนะครับผม ครับ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้ว่าติดหมดแล้วนะครับ นะครับ พอติดแล้วก็ตัวนี้ไฟที่เราต่อไปนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรากดก็คือตัดต่อตัวของ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ สัญญาณของ speed นะครับ ของ front ครับ เหมือนก็หลอก front ว่าเรากำลังจอดรถอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสายนิดนึงครับ ตอนนี้ผมก็เก็บสายเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ สายสีเหลืองข้างในที่เป็นสวิตช์ก็เก็บไว้อยู่ข้างในนะครับ ก็คือพัน cable tie ไว้แล้วก็ซ่อนไว้ข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นสายของ ยู เอส บี นะครับ ที่เราต่อเพิ่มนะครับผม นะครับ แล้วเราก็เอามันกดเข้าไปข้างในนะครับ ซ่อนไว้ข้างในแบบนี้นะครับ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ซ่อนไว้ข้างในนะครับ จะได้ไม่เกะกะ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบกลับนะครับ เหมือนเดิมนะครับครับ อันนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือใส่น็อตนี่ครับ ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ใส่กลับเข้าไปในรูตรงเดิมนะ ใส่พุกเข้าไปเลยแล้วก็กดนะครับ จริงๆไม่ต้องขันน็อตก็ได้นะ น็อตไอตัว เออพุกแบบนี้ครับ แต่เวลาเอาเราออกอะเราต้องขันนะครับเนี่ย แล้วก็แล้วก็หุบ หุบ หุบ หุบตรงเนี้ยเข้าไปนิดนึงครับ ให้มันเข้ารูได้นะครับ แล้วก็กดน็อตเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ เขาออกแบบมาแบบนี้ใช้ง่ายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือ ที่เราติดตั้งเข้าไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จดูนะ ตึ๊บอ่านะครับเดี๋ยวลองเสียบกับ iPhone ดูนะครับ โอเคเนี่ยครับ ชาร์จเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปวิดีโอการปลดล็อกนะครับผมแล้วก็ใส่ช่องของ ยู เอส บี ชาร์จเพิ่มขึ้นมานะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมรีวิวครั้งนี้นะครับ ก็ ติดไม่ยากครับ แต่รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามันต้องถอด หลายชิ้นหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าไล่ตาม step ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่ท่านใดที่ต้องการจะ ซื้อสาย y socket เนี่ยมาติดเองนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ชมแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากนิดนึงครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับ Phone Story นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับผมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ